คำสั่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 2022 ครับนั่นก็คือ CHANGEBASE เราสามารถเปลี่ยน base point ของบล็อกต่างๆได้ครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยบล็อก เราอาจจะไม่ได้สร้างเองนะครับ เมื่อเรานำมาวางปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่า base point ก็จะ กระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งถ้า base point อยู่ในวัตถุภายในบล็อกได้ หรืออยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกันได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี เมื่อเราเข้าคำสั่ง CHANGEBASE ครับ จากนั้นคลิก ที่บล็อก แล้วก็ทำการย้ายจุด base point เข้ามาดังวิดีโอได้เลยครับ ในทางกลับกันครับ เราสามารถเปลี่ยน วัตถุกับ base point ได้ครับ ดังตัวอย่างนะครับ เมื่อเราคลิกที่คำสั่งแล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็น move object คราวนี้วัตถุ ก็จะสลับกันกับ base point ครับ base point ก็จะอยู่ ที่ตำแหน่งที่วัตถุเคยอยู่ แล้วก็วัตถุก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่ง base point ที่ ย้ายออกไปนั่นเอง ก็จะช่วยทำให้การเปลี่ยน base point นั้นง่ายขึ้นครับ